ครับวันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ การชงกาแฟแบบ สำเร็จนะครับ นี่ฮะกาแฟสำเร็จนะครับ ซื้อมาจาก ร้านค้าหรือท้องตลาดก็ได้นะครับ จะเป็นสีเขียวสีแดง สีอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะครับหนึ่งซองนะครับเอามาเท เทเสร็จก็น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนตามนี่ ของผมกาน้ำ นะครับแบบ รุ่นเก่ากันสักหน่อยนะครับเทใส่ นะครับให้ได้น้ำพอประมาณนะครับ ประมาณไม่ใช่ ไม่ใช่เยอะนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนด้วย ช้อนนะครับ นะ คนให้มัน คนให้มันเข้ากันว่างั้นเถอะนะครับ คนเสร็จ แล้วทำไงฮะคนเสร็จแล้วก็ดื่มนะครับ อร่อยครับ นะครับ ถ้าจะมีปาท่องโก๋ หรือจะมีขนมปัง หรือจะมีผลไม้นะครับอะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะครับมา มา หลังจากรับประทานกาแฟนะฮะ ก็ วันนี้ก็ มาสาธิตการ ชงกาแฟและรับประทานกาแฟนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ โชคดีมีชัยทุกท่านครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับโอเค